จะปล่อยเวลา คอยลบเลือนเรื่องราวทุกอย่าง ที่มันเจ็บที่มันทรมานต่อยคิดถึงเธอแค่ไหนฉันคงต้องปล่อยเธอไป ก่อนฉันจะลืมเธอสักที
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับโก
Three Man Down ครับผม รู้สึกไม่ร้อนเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ
สบาย
ผมชอบถ่ายที่ไหนก็ได้ที่มีแอร์
ใช่
คือพอบอก location ว่าเป็นไบเทคเนี่ย
ยิ้มละ
คือบอกเลยว่าตอนที่เห็นตารางเนี่ยเอ้ย
ยิ้มละ
Guitar Mag แล้วแบบ location ไบเทคยิ้มเลยเพราะว่า
ยิ้มเลย
เอาเป็นความรู้สึกที่ได้ขึ้นปก
อ๋อ โอเค
ลองพูดถึงความรู้สึกที่ได้ขึ้นปก
เมื่อกี้แอบเห็นที่เขา draft แล้วคุณเห็น draft ยัง
ยังไม่เห็น
เท่อยู่เพราะว่าแบบพอทุกอย่างมันขาวดำแล้วแบบ Guitar Mag มันคาดเนี่ย
คือโลโก้นี้มันแบบ
อ๋อ
ใช่
พลัง
มันคาดแล้วมันตัดกันพอดีใช่ครับผม
ดีใจมากครับเพราะว่าเราโตมากับ Guitar Mag จริงๆครับคือแบบสมัยก่อนก็ผมจำได้เลยผมฝึกเพลงม้าป่า
ใช่ครับ
จากหนังสือ Guitar Mag
หมาป่าของ The Rich Man Toy นี่
เธออยู่ตรงนั้นยืน
ขอบคุณครับ พูดเยอะเดี๋ยวโดนดราม่าอีก
โดนดราม่า
โดนดราม่าหาไม่มีกาลเทศะ
โดนดราม่า
โดนด้วยเหรอ
โดนพี่ผมเล่นเอามีไง
ผมเล่น ROV ไง แล้วผมเห็นว่าเก้าอี้น่ะมันเป็นแนวระนาบ
มันแฟลตมันแฟลต
มีคน
ปกติจากที่โชว์ดีซีมันเป็นแนวอย่างนี้ปุ๊บผมกลัว่กล้องมันซูมมาจากด้านหน้าผมว่าเอ้ยแต่เก้าอี้มันเป็นแฟลตผมว่าสักหน่อยแล้วกันสรุปข้างหลังเป็น
ใช
slope มีคนถ่ายลงทวิตเตอร์
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ขอโทษครับ
ครับ เพลงนี้จริงๆตูนแต่งให้หมา ใช่ครับแล้วก็ ตอนแรกอ่ะมันไม่ได้ emotion ขนาดนั้นเนาะ มันมาแบบ น้ำตาแตกกันตอน mix หนึ่งคือแบบพอเราอัดทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วแบบเราส่ง mix เข้ามาแล้วแบบโหตอนนั้นรู้สึกว่า
มันใช่
มันใช่แล้วผมก็เลยรัดคิวเอาเพลงนี้มาปล่อยตอนนี้เลย
ตอนแรกเพลงนี้ไม่ได้ถูกมองว่าจะเป็นซิงเกิลโปรโมทแต่ว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันดีมากเราต้องโปรโมทนิดนึงแต่ขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงคือหลังจากเพลงข้างกันผมพยายามจะแต่งเพลงรักให้ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทุกคนก็แบบเรียกร้องมาว่าแบบทำไมไม่มีเพลงรักเลยแต่ว่าผมแต่งไม่ได้จริงๆเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่มีเพลงรักเพลงไหนที่มันสู้ข้างกันได้เลย
ใช่
จนมาถึงเพลงนี้มันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งมันเป็นความรักในรูปแบบใหม่กลัวการที่จะต้องสูญเสียคนใกล้ตัวไป แบบมันคือคนในครอบครัว คือผมมองหมาว่าแบบหมาเป็นคนคนหนึ่งในครอบครัว
อืม อืม
ซึ่งเป็นเพลงรักที่แตกต่างกับข้างกัน แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับอัลบั้มนี้พอดี
ผมมองว่ามันเป็นแบบหลังจากข้างกันอีกแบบ7 ปีมันคือ feel นั้นนะครับ7 ปีต่อมาหลังจากข้างกันมันเป็นเพลงนี้
ซึ่งจริงๆมันก็ตามไทม์ไลน์เหมือนกันนะทำข้างกันก็ประมาณ 4-5 ปี
อืม
ใช่ครับ6 ปีแล้ว
จริงเหรอ
มันก็ประมาณนั้นก็คือตอนที่เรามีความรักตอนที่เขาเข้ามาแบบเขาครอบครองเราตอนนี้กลายเป็นว่าเราไม่อยากให้เขาจากไป จริงๆมันขึ้นต้นตั้งแต่ครับประโยคแรกของเพลงเลยครับ อะไรสำคัญที่สุดในโลกนี้
มันคือมันบทแรกของเพลงนี้
ก็ฉันตอบว่าคือเธอนะครับ ใช่ครับ
ใช่
ผมฟังเพลงนี้ตอนนั้นจำได้ว่าจะนั่งรถตู้ไปที่พัฒนาการไปที่ออฟฟิศแล้วมันแบบส่ง mix มาพอดีผมก็เลยแบบเปิดฟังผมก็นั่งร้องไห้อยู่ในบนรถตู้คนเดียวแล้วผมก็เห็นภาพทุกอย่างมัน run เข้ามาแบบทันทีว่าแบบ MV มันควรจะเป็นแบบนี้ว่ะเหมือนแบบอยากทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยไปถึงก็เลยไปเสนอว่าแบบว่าอยากทำตัวนี้อยากทำเอง แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะว่าจะทำยังไงแต่ว่าอยากทำมีภาพในหัวตั้งแต่ต้นจนถึงจบแล้วแต่ไม่รู้เลยว่าต้องทำไงก็เลยมาปรึกษาทางวงปรึกษาทางค่ายแบบขอเลื่อนมาได้ไหมแล้วขอทำเพราะจริงๆเพลงนี้จะไม่มี MV ครับตามสล็อตแล้วคือไม่มีหรือว่าเปิดให้ฟัง
เดี๋ยวหลังจากนี้
<laughs>
คือตั้งต้นนะครับ ตอนผมแต่งอ่ะผมอยากได้ vibe ที่มันแบบความ oldie มีความแบบเก่าๆ แต่ว่า
วินเทจ
draft version แรกมา มันไม่เก่าพอที่จะรู้สึกได้ขนาดนั้น เพราะเหมือนแบบเพลงมันพูดถึงครอบครัว พูดถึงแบบความรู้สึกแบบอยากอยู่ด้วยกันนานๆ แล้วมันดูแบบเป็นภาษาเก่าๆ รู้สึกว่าเราทำกันเองอ่ะมันไม่เก่าได้เลย ก็เลยผมเลยติดต่อไปหาพี่ปู่บอกว่าพี่ปู่ครับช่วยผมหน่อยได้ไหมแต่ว่าพี่ปู่บอกว่าตอนนี้พี่ปู่ไม่ได้รับแบบอะไรแล้วพี่ปู่ทำแค่เนื้อร้องทำนองเลยส่งต่อให้พี่โฟ ใช่แล้วพอพี่โฟดาวกลับมาปุ๊บเชีย
อันนี้คือด่าพี่โฟ
ใช่ดาบพี่โฟไม่ใช่
เออ
หัวฟูมาเลย
คือพี่โฟส่งกลับมาปุ๊บมันแบบมันใช่เลยครับแล้วเราก็ไปห้องอัดกันแล้วเราก็
adapt กันนิดหน่อยใช่ครับ
adapt ความเป็น Three Man Down เข้าไปเพิ่ม
มันคือเพลง folk เป็นแบบ pop folk อะในสมัยหนึ่งยุควงการดนตรีไทยครับยุคแบบ Musketeers ยุคแบบ Better Weather แบบ 25 อะไรอย่างเงี้ยครับมันคือแบบ Guitar โปร่งกลอง Bass Guitar ไฟฟ้าแค่นี้
ไอเพลงนี้ใช้ DX7 ใช่ไหม
ใช่ใช่ DX7
ใช่ครับ
พยายามจะหาเครื่องดนตรีที่มันค่อนข้างวินเทจจริงๆมาอัดนะครับอย่างว่า sound electric piano ก็ไปใช้ DX7 จริงๆเลย
คือ DX7 ตัวจริง
ตัวจริง
เป็น mono
เป็น mono
ไอ้เหี้ย
แล้วเราเอามาใส่เอฟเฟกต์ให้มันเป็นสเตอร์
ไม่แต่ว่าคือผมตอนแรกที่ผมรู้จัก DX7 ผมคิดว่ามันเป็นสเตอร์แต่ว่าของจริงอ่ะมันเป็น mono
ใช่ DX7 ตัวแรกเป็น mono
แต่กองคุณเตนี่ก็เขาเรียกว่าตอนนั้นคุยกันคือทำไงก็ได้ให้มันเฉ่มที่สุดแต่เพื่อน
มันจะเหมือนเป็นกลองภาคต่อจากไหนบอกเลิกแล้ว เป็นกลองที่คนตีต้องแบบ สบายสบาย
ริงโก้สตาร์
ริงโก้สตาร์
อะไรแบบ
คือถ้าคิดมากไปเพลงมันจะเครียดใช่ครับ ซึ่งอะไรแบบนั้น
นี่คือลายกลองเพลงนี้เลยจริงๆครับมีแค่นี้
ใช่ครับ
ใช่ครับมีแค่นี้
ผมอยากเปิดให้พี่ดูจะรู้ว่าพี่ร้องไห้หรือเปล่า
จะได้รู้ว่าพี่ร้องไห้หรือเปล่าเดี๋ยว test แบบชาว
เพราะว่า
Guitar Mag
ตอนนี้ทุกคนที่ดูในแบบในวงร้องไห้หมดเลยทุกคน
จริงๆเป็นการตรวจ MV ที่เหนื่อยมากนะ
แม่ง
คือตัดผมตัดแล้วผมตัดไปเช็ดน้ำตาไปตัดไปเสร็จดับส่งตรวจร้องไห้ขอฟังร้องไห้มีใครไม่ร้องไหมครับ
ไม่ไหว
ไหนลองเล่าถึง MV หน่อย
คือจริงๆ MV ตัวนี้ทำเองกันหมดเหมือนตอนวันเกิดฉันปีนี้เลยครับ ใช้โรเดิมเลยก็คือเริ่มมาจากไอเดียที่กิจอยากจะถ่ายรูปครอบครัวแล้วเราอยากจะ capture moment ที่เรามาถ่ายรูปกัน ของครอบครัวทุกคนในทีม Three Man Down นะวันนี้
เท่ากับว่านั้นมีนักแสดงนำใน MV ตัวนี้50 คนครับ
10 กว่าครอบครัวใช่ไหม
15 ครอบครัวครับ
ครอบครัว
ปกติคน50คนจะดูแลพวกเรา 4-5 คน วันนั้นพวกเรา 4-5 คนดูแลคน50คน ซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบโอ้โหยุ่งมากใช่ครับ
คือมันต้องวางแผนกันมาระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ต่อให้วางกันเยอะแค่ไหนมันก็จะเจอปัญหาอยู่ดี
อย่างเช่นฝนตก
ฝนตก
ฝนตกไอสัตว์เอ้ยเย็ดไหม <laughs> ใช่ครับคือมันเป็นวิธีการถ่ายที่แบบผมอยากจะ capture moment ให้มันได้ธรรมชาติมากที่สุดมากกว่าคือเราเอาเขามาถ่ายรูปครอบครัวจริงๆแต่ผมอาจจะถ่าย react เขาในจังหวะที่เขารู้สึกอะไรบางอย่างกับครอบครัวสายตาที่มองกันหรือว่าการแบบเอาลูกมานั่งตรงนี้หรือแบบพ่อกอดพ่อหน่อยการกอดของเขามันจะเป็น culture ของแต่ละบ้านอย่างแบบบ้านเสงก็จะมีการกอดแบบนึงบ้านตูนอาจจะไม่กอดกันสมมตินะบ้านเตอาจจะป๊ากอดแม่แม่ไม่ได้กอดป๊าอะไรอย่างเงี้ยบ้านผมป๊าอาจจะไม่กอดแม่แม่ไม่กอดกันแต่ละครอบครัวมันจะมีวิธีแบบเนี้ยผมอยากจะเก็บมาแล้วนำเสนอว่า แบบครอบครัวมันหลากหลาย คือบนโลกเราครอบครัวมันมีหลากหลายมากใช่
มันก็จะมีแบบเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในแต่ละครอบครัวที่เกิดขึ้นวันนั้นซึ่งมันก็เป็นผลพลอยได้จากการให้ทุกคนมาถ่าย MV นี้ แบบมุมน่ารักน่ารักที่แบบเขาไม่เคยทำให้กันของป๊าม้าผมหรือว่าพ่อแม่หลายๆคนในทีมใช่ครับสนุกดีครับ
เธอเข้ามาเธอทำให้ฉันได้รู้ว่าชีวิตก็มีค่าแค่มองฟ้าดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันทุกวันหากเธอไม่อยู่ฉันก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปแบบไหน ไปต่อยังไง ไม่อยากให้เธอไม่ สบาย ถ้ามีใครหนึ่งคน ต้องตาย
ตอนแรกเพลงน้องมันเป็นเพลงในหัวมันเป็นเพลง
R&B
R&B เป็นเพลงแบบคล้ายๆ K-pop ด้วยซ้ำแต่ว่าเพลงนี้ต้องให้เครดิต Spacey เลย Spacey เป็นคน arrange ให้มันกลายเป็น pop punk ขึ้นมา
ใช่ครับ
ใช่ อันนี้ Spacey แบบ
100%
100%จริง วันนั้นผมนั่งเล่นโป๊กเกอร์กัน
เล่นโป๊กเกอร์กัน4 คน 5 คน
Spacey นั่งทำอยู่
<laughs>
โมแบบโมเพลงไปเลยอ่ะ
ใช่พวกเรากำลังคือฟังนะหูฟังแต่ว่าในมือกำลังจับคู่กันอยู่เฉยมาอ่ะกูเช็คอ่ะกูเช็คตามซาบ้าเลยเฮ้ยมาว่ะ
อืม
<laughs> เฮ้ยไอ้น็อตทำอะไรวะ
ประมาณนั้นเลยครับ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้เปลี่ยนไปเลยเหรอ่ะ
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน คนละโลกเลยตอนนั้นมันไวซ่า
ใช่แล้วพวกเราเพิ่งดูคอนเสิร์ตแบบ Woodstock กันมาครับใช่ตอนนั้นสารคดี Netflix เขาเอา Woodstock ลงพอดีแล้วแบบนั่งดูกันแล้วก็ไปดูเก่าๆแล้วมันแบบไฟมันกำลังคลั่งเลยตอนนั้นครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มิลลีไปไอ้นี่ด้วยอะไรนะโคเชล่า
โคเชล่า ใช่ได้แล้วครับหมายถึงเริ่มแล้วนะเมื่อวานเป๊ะอยู่นะ
ไปแล้ว
เมื่อวานเป๊ะมากเลย
คือมันเป็นเพลงที่ใช้คำว่าเป็นเพลง up skill วงด้วยครับด้วยความที่เหมือนกับว่ามีคนหลายคนเข้ามาช่วยในการ produce อย่างของผมมีคนมาช่วยแบบ produce กลองด้วย บางท่อนก็แบบมาอัดให้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมัน expand ความสามารถเราไปมากกว่าที่เราทำได้ เสร็จปุ๊บผมมานั่งทบทวนว่าแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในเพลงคืออะไรบ้างครับมันทำให้เรารู้ว่าแบบโห เรายังไปได้อีกไกลเลยอะไรเงี้ยแล้วหลังจากที่เราเริ่มเล่นกันจริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังไม่เป็นตั้งแต่แรก
มันเละเลยแหละ
จนกระทั่ง มันเละเลยจนกระทั่งแบบทุกวันนี้คือแบบมันเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราไปแล้วอย่างเช่นการแรปที่เร็วๆมากที่อัตราทำมาให้ครับตอนนี้กิจแบบอยู่แล้ว แบบแทบจะ 95% ไม่ผิดพลาด
ผมว่าถ้าเป็นส่วนหนึ่งของวงเราก็คือถ้าไม่รู้ถ้าทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำตอนไหนครับใช่
เอากันซะหน่อย
เอากันซะหน่อย ใช่ครับมันเติมจิ๊กซอว์บางอย่างในโชว์ด้วยครับอย่างแบบเมื่อวานเรามีโอกาสเล่นที่โซโฮเฮาส์นะครับแล้วก็มันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแบบ private เราไม่ได้มาใส่กันแต่ว่าเพลง Three Man Down ถ้ากางกันจริงๆอ่ะจะเป็นเพลง cheer up ประมาณแบบถ้าอัลบั้มแรกก็ประมาณแบบ 90% มีเพลงไม่ cheer up ประมาณทีมรอเธอ Friend Zone ที่ไม่ได้ cheer up เป็นการแบบเล่นเล่นอยู่กับตัวเอง แต่พอมีอัลบั้มนี้เข้ามาเมื่อวานผมรู้สึกว่ามันได้เลยครับ มันเราอยู่กับตัวเองได้
โดยทั้งแบบฟังก์ชันไหนบอกเลิกแล้วอ่ะมันเป็นฟังก์ชันเหมือนงาน art ที่ต้องตั้งใจดู
ใช่
คือไม่ต้องมาสนุกกับมันก็ได้แต่ว่ามาดูว่าวง present อะไร
ใช่
มันได้ feel อีกแบบหนึ่งเป็นฟังก์ชันที่เราไม่เคยมีเลยอยู่ในโชว์
ใช่ มันเป็นแบบเราอยู่กับตัวเองครับและให้คนดูอ่ะวิ่งเข้ามาแต่ปกติเพลง Three Man Down อ่ะคนดูอยู่เฉยๆเดี๋ยวเราจะ drive เข้าไป ใช่อันนี้มันสลับขั้วกันครับ
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉัน โอ้
เนื้อเพลงมันตรงเป๊ะคือถ้าฟังแต่เพลงใน track เนี่ยครับก็เราเห็นภาพเดียวเราจะเห็นแบบความรักการลาจากกันในวันที่อายุเรายังน้อยแล้วเรามาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่พอตีให้มันกว้างมากขึ้นนะครับมันไปอยู่ในมือพี่โรสพอดีแล้วพี่โรสเขาไม่ได้ถนัด way แรกด้วยครับไม่ได้ถนัดแบบชายหญิง
กุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กวัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ถนัดแบบนั้นเขาก็เลยแบบเสนอว่าพี่อยากทำเป็นในเชิงแบบมนุษย์มากกว่าแบบความสัมพันธ์ครอบครัวอะไรเงี้ยครับผมก็เฮ้ยผมยินดีมากเลยเพราะว่าผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับมันจะได้เพิ่มมิติให้กับเพลงด้วยมันก็เลยกลายเป็นเพลงเด็กเกินไปมันดูไม่เด็กเลยครับตอนนี้ มันเด็กคำว่าเด็กเกินไปตอนแรกเพลงมันดูเด็กมากแต่ตอนนี้มันแบบโอ้โห มันเป็นผู้ใหญ่เกินไป
เพราะเธอรู้อยู่แล้วฉันเด็กเกินไป รู้ว่าฉันไม่เคยคบใคร เรื่องความรักฉันไม่เข้าใจเธอก็เลยมา ฉัน จะคบกันมันต้องดูกันไป
อันนี้คลิปนี้ปล่อยเมื่อไหร่นะ
น่าจะปล่อยอีกเพลงหนึ่งแล้ว
น่าจะปล่อย
ใช่ครับ
หรือว่า
ถ้า20นี่น่าจะเป็นอีกเพลงแล้วครับ
จะเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้ว
ชื่อเพลงว่า
เปิดตัวเขา
เปิดตัวเขาก็เป็นการเอาคืนเพลงนี้เป็นการเอาคืนของตัวเอกใช่อัลบั้มนี้จะเป็นทรงนั้นมากกว่าครับคืออัลบั้มที่แล้วก็เจ็บช้ำมาเยอะแล้ว อัลบั้มนี้เรามาแก้แค้นกันเพลงเปิดตัวเขาน่าจะเป็นเพลงที่สำหรับผมเป็น hard content ในเชิงแบบ แรงอะ แรงทางความรู้สึกระดับหนึ่งเนื้อหามันจะประมาณว่าแบบเลิกกับกูไปแป๊บเดียวมึงเอาแล้วเหรออย่างเงี้ยเลิกกันแป๊บเดียวเปิดตัวแฟนใหม่ละแต่คือเราไม่ได้ร้องเพราะว่าเรารู้สึก loser เราร้องเพราะเราจะเอาคืนเขา ใช่ครับมันเป็นการแก้แค้นในเชิงความรู้สึก
นี่ต้องรู้สึกแบบไหนตอนนั้นเธอจะให้ฉันรอเธอทำไม เกลียดที่เธอดูภูมิใจกับแฟน
นี่คือ mission 1ครับ mission แรก chapter 1ถ้าเล่น Dark Souls ก็คือมันขึ้น chapter แรก ให้เราก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ ใช่ครับก็รู้สึกดีใจก่อนเลยครับที่ในที่สุดก็มีโอกาสได้กดรับ quest นี้สักที quest บาง quest ในชีวิตเราคือมันต้องใช้ status สถานะเลเวลพลังชีวิตเยอะมากๆในการไปกดรับและคือเราสามารถกดรับ quest นี้ได้แล้วก็เลยรู้สึกว่า ดีใจที่แบบเราเล่นเกมชีวิตมาถึงตรงนี้สักที ใช่ครับ มันก็
เอาแยกคนได้ไหมอย่างสมมติของเตก่อน
ผมบอกว่า บอดี้สแลม
ใช่
แน่นอนอยู่แล้ว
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 ใช่ครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์
อืม
อืม
คอนเสิร์ตใหญ่นั้นมันเป็นปรากฏการณ์ Life in Time นั้นที่ราชมังมันเป็นปรากฏการณ์แล้วรู้สึกว่า เหมือนมันเป็น milestone ในชีวิตว่าชีวิตหนึ่งคงอยากทำอะไรแบบนั้นบ้างตั้งแต่สมัยวัยรุ่น
อืม อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงด้วย
ครับ
แม้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถ เกิดขึ้นกับวงเราหรือเราจะทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นได้
อืม
จริงๆของผมมี2อันนะ
อืม
มี Life in Time อันหนึ่ง
อืม
กับ Everybody Slam อีกอันหนึ่ง
อืม
คือ Life in Time มันชูโรงว่า 65,000 ความเยอะความใหญ่ราชมังแต่
ครับ
Everybody Slam Concept คือเล่นทุกเพลงตั้งแต่ตั้งวง
อืม
ถ้าเกิดว่าหนึ่งเรามี6อัลบั้มเราจะทำแบบนั้นเราผมรู้สึกนะการเล่น70เพลงอ่ะเรามันก็
อืม
เย็ดเข้อยู่ <laughs> แล้วอัลบั้มแรกพวกมึงซัดไป17เพลง ไอ้เหี้ยเอ้ยแค่อัลบั้ม4กูก็แตะ100แล้วจริง <laughs> ไหนจะ cover ไหนจะเหี้ยอะไร
เราต้องมีคอนเสิร์ตตั้งแต่ประมาณอัลบั้ม3
กูว่าเรารีบ
ยังไหวอยู่
มีดีกว่ายังไหวอยู่ยังไหวอยู่
รีบมีดีกว่า แล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนกันเลยฮะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นยากมากๆฮะทุกวันนี้จริงๆเคยมานั่งคุยกันเรารู้สึกว่า ไม่ผมไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอีกได้ยังไง มันคงจะเป็นการวางแผนของพี่ๆที่วางแผนมาดีมากๆจากอัลบั้มก่อนๆจากหลายอัลบั้มแล้วเขาเก็บมาเรื่อยๆใช่ตอนนั้นออกมาเป็น case study กันนะฮะใช่ใช่ว่าจริงๆแล้วกลุ่มตลาด
เรานั่งแกะรหัสกันเลยอ่ะวันนั้นเรานั่งแกะรหัส
65,000 คนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาจากของเขาอย่างเดียว มาจากอย่างอื่นด้วยมาจากไหนบ้างเขาไปเจาะกลุ่มตลาดไหนมาแล้วบ้างเนี่ย
timing ต่างๆเพราะ
ใช่
เราเหมือนแบบเราต้องจำลองเหตุการณ์นั้น
ว่าการ ใช่
ใช่ใช่
ขึ้นในหัวทีหนึ่งว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวะ
ใช่
ที่นำพาไปสู่ 65,000 คน
ใช่
คือมันเกิดจากที่การมโนของเราประมาณว่าไม่น่าในประเทศไทยไม่น่าจะมีแฟนคลับ 65,000 หรือ 70,000 คนนะ
ที่พร้อม
ที่รอซื้อบัตรคอนเสิร์ตอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้พรุ่งนี้เราก็จัดได้ดิใช่ไหม คือผมว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
แล้วพร้อมออกจากบ้านพร้อมกัน
ใช่
แล้วมีเงิน
อืม
ที่จะไปมีเวลาว่างทุกอย่างพร้อมกัน 65,000 คนผมว่าไม่น่าใช่เรื่องปกติ
ใช่น่าจะมีการวางแผนมา
อืม
จริงๆมันเป็นคอนเสิร์ตที่ควรจะถูกจัดขึ้นมานานแล้วแต่มันก็โชคดี ด้วยที่ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆจริงๆมันจะกลายเป็นคอนเสิร์ตอัลบั้มเนาะ
ใช่
ตอนแรก
ตอนแรกมันจะเป็นคอนเสิร์ตอัลบั้มครับ
แล้วมีโควิดพอดี
ปิดอัลบั้ม 1ไปทำอัลบั้ม 2
เป็นอัลบั้มหนึ่งใช่
ใช่แล้วมันโควิดมันเลยแบบไม่ได้เกิดขึ้นแล้วยาวถัดมากลายเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยละกัน
ครับ
รวม1 2แต่ไม่ใช่คอนเสิร์ตอัลบั้มนะครับ
อ่า
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่มันก็เลยแบบโหมันเพิ่มดีกรีมันเพิ่มความเข้มข้นเข้าไป
อืม
แล้วก็ การเตรียมตัวต่างๆอ่ะมันต้องคิดให้ ไม่ออกมาเป็นหนึ่งคอนเสิร์ตอัลบั้มมันยังไม่ใช่แบบนั้น
อืม
สองมันจะต้องไม่ใช่คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของ Three Man Down
อืม
มันจะต้องเป็นคอนเสิร์ตแรก
ครับ
และมันจะต้องมีไปต่อ
อืม
นี่คือ message ที่เราอยากจะสื่อสารออกไป
อืม
สาม มันจะต้องไม่มีอะไรมาจำกัดคอนเสิร์ตนี้เลยมันคือคอนเสิร์ตแค่นั้น
อืม
ทุกวันนี้แบบว่า สำหรับตัววงเองครับไม่ได้ต้องการให้มีธีม
อืม
ไม่ได้ต้องการให้มีคอนเซปต์
ครับ
แบบตะลุยอวกาศไปกับ Three Man Down The First Concert เราไม่ต้องการแบบนั้น Three Man Down Live in Impact Arena นี่คือชื่อคอนเสิร์ตของเรา
อืม
แค่นั้นพอครับ แล้วที่เหลือ เราจะ ประโคมใส่คุณเองคือจริงๆถ้าเรา spoil อ่ะแต่เราก็ spoil ไหม <laughs> ได้ปะวะ
ครบหมดแล้ววิธีคิด
คือจริงๆผมมองว่า คนเคยเห็น Three Man Down เล่นคอนเสิร์ตมาเยอะละ
ใช่
แต่คนยังไม่เคยเห็น Three Man Down เล่นคอนเสิร์ตเดี่ยวใน Impact Arena อันนั้นคือโจทย์นั่นหมายความว่า เมื่อไหร่ที่ถึงวันงานแล้วคุณเดินเข้าไปในฮอลล์ Impact Arena วันนั้นน่ะมันจะเป็น moment ที่คุณจะจำคอนเสิร์ตแรกของ Three Man Down ไปตลอดชีวิต มันถึงมีแค่รอบเดียวคุณจะจำยังไงมันอยู่ที่ว่าวันนั้นนะคุณได้อะไรบ้างซึ่งเอาจริงพวกเรายังไม่ได้คิด
ซึ่งวันนี้พวกเรายังไม่ได้คิด
พูดเอาจริง กูพูดให้เท่ไปงั้นแหละ แต่จริง
คุณจะจำอะไรบ้างนะเรื่องของคุณแต่ในวันนี้
เลยไม่ได้ซ้อมเลย list เพลงเมื่อวานเดินเข้าไปที่ออฟฟิศเห็นไอ้เตนั่งคุกเข่าเขียนอยู่ เตทำอะไรวะเขียน list เพลงไงจะได้แก้ได้
ก็หวังว่าดูสมมุติว่าดูคลิปนี้แล้วหลังจากดูคอนเสิร์ตแล้วเป็นยังไงก็กลับมาดูคลิปนี้ ว่าคุณได้อะไรบ้าง เพราะว่าในความเป็นจริงวันนี้
พวกผมยังไม่รู้เลยว่าวันนี้คุณจะได้อะไรบ้างไม่ใช่ คือ วงเราอะครับเราวางโครงไว้แล้วว่าโครงของ หนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงคือผมก็ยังใช้วิธีเดิมก็คือการทำโชว์ของ Three Man Down ผมอยากคิดเป็นกราฟขึ้นมาเราต้องกำหนดหมุดกราฟในการไต่อารมณ์คนดูไปแล้วเราแบ่งไว้แล้วก็คือ เราจะนำพาความรู้สึกของคุณไปยังจุดต่างๆที่เราอยากให้ไป ถ้าตรงไหนที่คุณรู้สึกว่ามัน peak ซะเหลือเกินถูกต้องแหละเราต้องการให้มันเป็นแบบนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะ landing ให้แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนแบบ relax ให้เรามีวางแผนไว้แล้วครับ
เหมือนไปดูหนัง
เงินไม่ดูหนังคือไม่
ปล่อยหัวโล่งๆแล้วก็ไปดูหนังในโรง
ใช่
แต่จริงๆคนดูเข้าไปนี่คือสามารถเสพได้ทุกอย่างเลยนะเพราะว่าไอเดีย
ใช่
เสพได้กัญชงกัญชา
ของเรา ใช่นั่นก็เสพได้หมดเลยใช่
ได้ จมูกขาวกันเลย
หมายถึงว่าไอเดียของเราไม่ได้ลงไปแค่โชว์ไง
อ๋อ
visual
ใช่
เวที layout อะไรก็คือว่าพวกเราช่วยกันคิดหมดเลย
คือต้องบอกว่า คอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่ Three Man Down ลงไปทำตั้งแต่0ถึง100ครับคือทุก process เรามันผ่านหูผ่านตาเราหมดเป็นคนตัดสินใจทุกย่างก้าว
แค่ไม่ได้ยกไอ้แบบ LED ขึ้นไปติดเอง
ใช่คือถ้าเกิดถ้ามันไม่ทันจริงๆก็อาจจะเป็นพวกเรา
ใช่
ใช่ครับผมต่อสาย HDMI ทีละจออะไรอย่างเงี้ย
ใช้สายแลน
เอาใช้สายแลน
คือเรามีภาพคร่าวๆไว้เยอะมากเพราะว่าอย่างหลายๆเพลงอะครับ มันยังไม่เคยถูกเล่นในคอนเสิร์ตที่เราสามารถ control ทุกอย่างได้เลยสักครั้งตั้งแต่ปล่อยออกมาอย่างเช่นฝนตกไหมเราแบบเรามีโจทย์ในหัวอยู่เยอะมากว่าเราอยากทำอะไร
ใช่ ใช่
อย่างเช่นแบบไม่เคยมีดาวอย่างเงี้ยเราไม่เคยได้เล่นในที่ที่เราสร้างมันขึ้นมาเองครับ
ตามโซน
ทีเนี้ยมันจะเป็นที่ที่เพลงเหล่านั้นน่ะ ถูกใช้งานได้แบบ
100%
100%
มันคือการกำหนด ambient นะครับ
ใช่
เหมือนแบบถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างสมมติคุณเชิญใครมาที่ห้องมันก็ต้องแบบหรี่ไฟจุดเทียน
อะไรแบบนั้น
เปิดทีวีเปิดเพลง lo-fi พับผ้าห่มเปิดแอร์เย็นๆนั่นคือการควบคุม
ใช่
ambient
เราแค่นอน
ใช่
จะเราก็นอนใช่
อ่าเออ
นอน
หลับไปเลยตื่นเช้ามาก็เขาไม่ได้มา
อันเนี้ย เขาไม่ได้มาอันเนี้ย
ฝันเหรอ
อันนี้คุณกำลังจะโดนแบบนั้นคุณกำลังจะโดนเราเชิญมาจุดเทียนหอมซะหน่อยเปิดแอร์เย็นๆแล้วปิดหรี่ไฟนิดนึงพับผ้าห่มฮะ
ทำบ่อยแล้ว ทำบ่อยแล้ว
พูดมากก็ไม่ได้
ทำไมคุณรู้
พูดมากก็ไม่ได้ช่วงนี้พูดแทนหน่อยดิ
แล้วลำดับแม่งเหมือนเดิมนะจุดเทียนหอม
คือแม่งแบบท่องมาแล้ว
พออีกวันหนึ่งจุดเทียนหอม ลำดับเหมือนกัน
มันเหมือนกัน
นั่นแหละครับก็คือ เพลงจะถูกใช้งานได้ 100% ที่นี่ที่แรกเพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ควบคุม ambient แบบ 100% เลยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราแบบควบคุมทั้งแบบ
ใช่ ใช่ครับ
sound ทุกอย่างภาพแสงสีเสียงการแสดงบนเวทีการ arrange ทุกอย่างมันถูกเรียบเรียงมา
เพื่อ
เพื่อเพลงเพลงนั้นได้อย่าง 100%
มันต้องรู้สึกแบบว่ากลัวแน่นอนพี่กลัวมากยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ Impact มันเป็นยักษ์ตัวหนึ่งครับสำหรับผมนะแล้วเราจะต้องไปตีบ้านเขา
แต่เราเคยตีแล้วนี่
มันเคยไปตีด้วยแรงของ festival ใช่เรา
มันไปตีกับปาร์ตี้อ่ะ
ซิตี้ใช่
ลงปาร์ตี้อะครับ
แน่นอน
อันนี้เราโซโล่
เราโซโล่ เราโซโล่อันนั้นมันอาจจะมีแรงของแบบแฟนคลับวงอื่นๆมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายสวดมนต์กันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราโดด squad ไง
อันนี้เราโดด squad เดี่ยวลงไปเล่นลีกนี้ครับ มันคงแบบ มันคงประหม่าน่าดูครับตื่นเต้นผมไม่รู้ว่าวันนั้นผมจะรู้สึกยังไง แต่ว่าการเดินทางไปสู่วันนั้นมันคงแบบ โหเย็ดเข้สำหรับผมนะ
จริงจริงๆมันแอบไปดูกันมาแล้วจากคอนเสิร์ต The 1975
ใช่
ไป survey
ไป survey
ผมไปนั่งอยู่ในจุดที่อยู่หลัง front of house แล้วผมก็ไปนั่งแล้วผมก็ตั้งใจดูว่าสิ่งที่เราจะต้อง concern ใน location เนี้ยแม่งคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งวิเคราะห์สรุปก็คือไม่รู้
เออแต่ก็รู้นะแบบตอนที่แบบกิจนั่งข้างล่าง ผมนั่งข้างบน ผมรู้ว่าเอาข้างบน Bass มันจะบวม เออก็ต้องเอาข้อมูลนี้ไปบอก sound engineer เขาซึ่งเขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ผมแค่ทำทรงบอกไปนะ
ใช่ทำทรงเนาะ
ข้างบน Bass มันถึงนะพี่ อ๋อเออกูรู้อยู่แล้ว เคยทำ
เออ
อะไรแบบนั้น
อ่ะ วันก่อนเปิด Netflix ดูตอนนี้เขาเอาคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดลงตั้งแต่1ถึงล่าสุด30 กว่าคอนเสิร์ตมั้งไอสัตว์กูดูอันนึงก็ Impact อ่ะไอ้เนี่ยมีมานานแล้วนี่ Impact อ่ะ
ไม่ได้ใหม่อะไรเลย
ไม่ได้ใหม่นี่อ่ะเก้าอี้ตัวเดิมไหมเนี่ย มันแบบ มันไม่ง่ายเลยอะครับการที่สมมุติว่า art เราอยากได้แบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วแบบ mechanic ต่างๆด้วยเชิงเทคนิคกับตัวเลขที่ทำออกมามันจะไม่ถึงนะ อ่ะถ้าไม่ถึงเราจะมีวิธีนำเสนอแบบไหนที่ยังส่ง art ได้แบบเดิมเราก็ต้องมาแก้กันอะไรแบบนี้ครับมันเป็นเรื่องแบบการ harmony กันระหว่างงบประมาณกับศิลปะใช่ครับจริงๆตอนนี้ความคาดหวังเรายังไม่รู้เลยผมว่าเรามาวันที่ขายบัตรอะผมว่าวันนั้นขี้แตกอีกรอบหนึ่งแน่นอนเพราะว่าถ้าสมมุตินะ เมื่อกี้คุยกับพี่โบ๊ทถามว่าแล้วถ้า5 นาทีมันโซเอา ถ้า10 นาทีมันโซเอา
ก็
แสดงว่า value มันคงจะเยอะมากๆแล้วมัน
ใช่ ไปถึง demand
ดีหมายถึงแบบ value ของคอนเสิร์ตอะ
อ๋อ
demand มันเยอะมาก value มันเลยเพิ่มเพราะฉะนั้นมันต้องมีค่าสำหรับผมนะมันต้องมีค่ามากพอที่จะ ให้เขารู้สึกว่าเขาคือผู้ที่แบบโชคดีมากๆที่กดบัตรนี้ทัน
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าแม่งแบบ2 นาทีหมดแม่งหนักกว่าเดิมอีก
ก็ขี้แตก
แม่งต้องมีค่ามากๆเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆที่เขากดบัตรอันนี้ทัน
อืม
ใช่ครับ
อืม
กลัวว่าสมมตินะอันนี้ผมสมมติเล่นๆนะครับแต่มันก็คงเกิดขึ้นจริงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการแบบโซเอาด้วยความรวดเร็วมันเกิดการ resale อยู่แล้ว อันนี้เป็นสัจธรรมของ
อ่า
market บ้านเราอยู่แล้วครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
การ resale มันก็แพงอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเตซื้อบัตรคอนเสิร์ตมาดูกูในราคา 20,000 บาทแล้วโชว์ผมไม่ได้ตอบโจทย์ 20,000 เขา เขาก็อาจจะรู้สึก fail กับวงไประดับหนึ่งแต่ถ้าผมทำให้คนที่ซื้อ 20,000 ยังคุ้มได้ ผมรู้สึกดีใจ
อืม
ใช่ครับ
โอเคครับ
อย่างแรกอย่า resale ก่อน
อย่างแรกอย่า resale ก่อน
อ่ะจะได้ไม่ต้องรู้สึกแย่
ซื้อเพราะอยากมาดูขอร้อง
ใช่ แล้วพวกมึงอาจจะคุ้มทั้งหมดเลย
ไม่งั้นกูรู้สึกแย่คนเดียวเลย
แม่กูรู้สึกแย่คนเดียวเลยนะ
ทุกอย่าง
Three Man Down นะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้ปล่อยอัลบั้มแล้วนะครับ ซิงเกิลล่าสุดน่าจะมี 2 ซิงเกิลก็คือไม่อยากให้เธอไม่สบายกับเปิดตัวเขานะครับผมแล้วก็วันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะครับ Three Man Down Live in Impact Arena นะครับ แสดงวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ 2566
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ก็พวกเราก็มีเพลงเยอะมากจากอัลบั้มแรก แล้วก็เพลงน้อยมากจากอัลบั้มที่2ที่จะไปผสมผสมกันอยู่ในคอนเสิร์ตนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ไปเจอกันวันคอนเสิร์ตใหญ่ครับ
ค่อยๆลบเลือนเรื่องราวทุกอย่าง ที่มันเจ็บที่มันทรมาน
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
คงต้องปล่อยเธอไป ก็เธอไม่ได้ มีบางคืนที่ตัวฉันเขียดหายไปใครบางคนก็ฉันแล้วก็ทิ้งไปรักเราจบลงแบบไม่มีค่าไม่มีค่าใจ